ก็สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในแบบเที่ยวบินผี ตอนเนี้ยเพื่อนเราก็ไอ้นั่นนะคะ ตกตายกันหมดเลย แล้ววันนี้เราก็ จะมาสำรวจเที่ยวบินผี ก่อนอื่นเราไปหาคำใบ้ก่อนเถอะ ค่อยพูด
ชอบชอบตรงนี้
เฉียวมาก สีเขียว โอ้ย อยู่ตรงไหนบ้างอะเนี่ย เฮ้ยคำใบ้ที่หนึ่งคือ เฮลมีช่วยด้วย ช่วยฉันทีอาบน้ำไม่สบายใจเลย คำใบ้ที่สองคือ
พอเลิก
ตึง
ไม่อ้วนแล้ว
ได้แล้ว
นี่เลย เต็มหลังแขน
คำใบ้ที่สาม รู้สึกค่ะ มาเลย ชุบ ไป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 ไกลอย่ายุ่งกับหนูอย่ายุ่งกับหนู น่ากลัวน่ากลัว เที่ยวบินผี ไม่ดี ไม่กล้ากลัว ซึ่งแบบเที่ยวบินผีเนี่ยก็สามารถหนีได้เหมือนกัน สุดยอด เดี๋ยวจะต้องหนีกัน
แม่ที่เขา
อันนี้ก็จะเป็นแบบ survival อะค่ะ ให้ทุกคนแบบ หนีกันเลย ตอนนี้เครื่องบินกำลังลอย เพื่อนก็เป็นผีอยู่ เดี๋ยวเราหนีกัน มันจะตามเรามาไหม แล้วก็ เข้าข้างในกัน
แก้วแม่
ปัง ปัง ชึบ นี่ก็เป็นแบบของ ที Nn City นะคะ ก็ ขอขอบคุณมากๆเลยครับ ที่ให้ยืม ฟาร์ม ครับ โอ้ เห็นแล้ว นั่นเห็นแล้ว ปิดประตู หาคำใบ้ได้แล้วน่ะเราจะหนีกัน โอ๊ยแต่ทำไงเราจะหนีได้ นี่ไง ชิงเฮลมี่
เราก็เลิกแล้ว ใช่ไหม
เราเราต้อง
ไม่ใช่
ทำแล้วนะคะแล้วก็ มาจะทุบของก็จัดวางใหม่ มาจัดวางของใหม่
มาแล้วก็คือเล่นไม่ได้ เราจะได้
เดี๋ยวเราจะจัดวางของใหม่ให้มันแบบเข้ามาไม่ได้ก็กัน แล้วจะ
やっててもかな、いけないか。
โอเค นี่แหละ เจ้าจึงเข้ามาไม่ได้ด้วยเถิด เฮ้ยมันไปทางนั้นน่ะ เฮ้ยมันไปแล้วมันไป โอ้ โคตรลงทุนเลย ไปทางนั้นก็แวบมาจะไปทางนี้ก็แวบมา ออกข้างนอกก่อน กลัวมันจะให้เข้าไหมเนี่ย คือแบบ คือตัวเราเอง คือยังไม่รอดเลยมันคืออะไรอ่ะ ไม่ต้องสนใจพวกนั้นเลย เอาคำใบ้กันก่อน คำใบ้ก็คือยังไง เขาบอกดิดตายแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีกหนึ่งคำใบ้ หาก่อน เราไปหาอีกหนึ่งคำใบ้กัน หาไม่เจอไม่หวัง คือเราแบบ หนีไม่ได้เลย เราต้องหนีออกไปให้ได้ เที่ยวบินพงเที่ยวบินผีเลยไม่รู้ เกลียด หาที่หลบอ่ะ จะโอ้โห ตรงตรงนี้ ตรงนี้มันขุดไม่ได้แล้ว จุ๊บ แค่ เราจะ วับไปที่ห้องอื่นๆ เราจะทะลุก่อน หาห้องสุดท้ายอ่ะ โอ้ my god อย่าเข้ามาอย่าอย่าโอ้โหย สมโดนแสงแดด โดนเผาไปซะ เฮ้ยเลือด หาของก่อน คือไม่มีของให้เราป้องกันเลยไง ไปแล้วเว้ย eleven สิบเอ็ด ไปสั่งนะแก
อืม
ยังไง สองคน
มันก็หลับ ก็จะดูได้
งั้นก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบเที่ยวบินผีหรือไม่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ ยังมีแมปอื่นอีกเยอะเลยที่ยังไม่ได้เล่นบ๊ายบาย